ตอนนี้หกโมงแล้วพี่น้องสบายดีสุขุสุคนยังบ่มีไผตื่นเลย ตื่นแต่ผู้เดียวคือเจ๊ดำไก่นายังนอนเลย ผู้ยังนอนสิเป็นน้องเยี่ยม น้องนัดสนีแล้วก็น้องแคทผู้อยู่สนผู้น้องแคท มาทางนี้ก็ยังนอนเลยหนุ่มๆเมาทั้งสี่คนบ่าวลุงน้องมิตรน้องมอดน้องดีเทคคืนนี้หมาเห่าหมดคืนพี่น้องสิลุกไปทำธุระกันโอ้ยยากแต่ว่าจำเป็นลุกไปโลด
หมาเห่าหมา
หมาเห่าหมาบ่หมาคือ
หมาติดเชิง
เห่าสนั่นคืนน่ะเดะจนย้านให้พี่น้องเอ้ยโพดว่าเห่าโพดว่าพากันนอนอันนี้ก็ได้หกโมงแล้วยังบ่ลุกนะ
อืม หาอีร้อยเป็นน้องสบายดีป่ะลุง
มันนอนแช่พี่น้องมันเย็น มันเย็นแล้วมันนอนแช่เขาก็พากันนอนนี่เนาะลอยคือตื่นเร็วแต่ลูกสบายดีปะลุงสบายดีปะลุง
โอ้หัวของมัน
ยังบ่มีไผยังบ่มีไผตีงเลย
อุ้ยพัดลมกับได้โอ้ย
อันนี้นะมึงในหมูหนาวเลยเหรอหมูหนาวเลยเหรอยังเปิดพัดลม
นางหนาวบ่
หนาวบ่เฮ้ย หนาวเนาะ
อืม
ฮ้อนเลยโอ้
ทางนั้น ทางนั้นคือป้าคือยังเปิดพัดลม
พี่ผู้เปิดพัดลมนะพี่
อ้าว คนนอนข้างป้า
ป๊าดเฮ้ยปากแตก
ไป
เลือดเต็มปาก
ไป
เอาว่าปากก็ไปที่พัดลมนะ
ไป
เป็นยังลูก
ฮ้อนเลยเดี๋ยวนี้
ไปคุณไปหมดจังน่ะบ่หมอนอนได้
ยังคือปากแตก
ดีใจนะ
สงสัยพัดลมเป่าแรงแล้วซบแตก
ได้เลยได้เลย
ปิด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 แล้วบอกว่า
ได้ ได้
โอ้ย
นี่ท้าลูกนี่ ไอ้ลูกมันมาย่าง
ได้ครับครับ
เนี่ย
ได้ครับครับ
ตอนนั้น
เป็นยังไงเปิดลมปากแตก
ไอ้เสือท้าไอ้ลูกคอนโทรล โอเค
เนาะ
ไอ้
ไหนลูกเอ้ย
คนมันสิคนเลย
เปิดจะเถื่อเด้อ
นี่ไป
ปากแตก
คน
บ่มันล่มเด้
ใส่
เออแล้วมัน
หนังข่อยยังแตก
หมอคือภาษา
เลือดจนออกแน่
นักเลือดบ่ออก
กู
ป๊าดเลือดเต็มปาก อย่าว่า
โอ้ยกระบาดลูกข่อย
อย่าว่าว่าปอบน้อย ลักไปหากินกลางคืนบ่จักนี่
ไปนอนไปนอน
แต่เป็นอะไรนะอื่น อันนี้เป็นที่อะไรที่
หกโมงแล้วเหรอ
หยัง
หกโมงแล้ว
เออ ปะลงไปเบิ่งทางนอกนำ อยู่บ่ได้นะนี่ย้านน้องมินนี่เลือดเต็มปาก
คอยกิน
สิลุกมาทำธุระก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยคืนนี้ หมาเห่าสนั่นบ้านเลย อ้อมข้างอ้อมแอวทั่วเลยนะ จักมันเห่าหยังกะด้อกะเดี้ย จนบ่กล้าฮอดสิลุกขึ้นมา มาทำธุระเนาะผู้เดียว โอ้ย โพดว่าหมาเห่า บ่รู้ว่าสาเหตุหยังเห่าอีหลีหลอเดะ บัดตื่นขึ้นมาผัดลูกสาวผัด เลือดออกในปาก เอ้า บ่รู้ว่าเป็นหยัง คนอื่นนอนหลับหมดแต่เขยหล่า เขยหล่าก็หลับแต่ว่า ปวดเบานั่นนะก็เลยสิลุกขึ้นมาทำธุระ เพิ่นว่า หมาเห่าสนั่นเลย ป๊าดโต เมื่อคืนนี้ เห่าอีหลีหลอ คนอื่นก็สงสัยสิลุกมาอยู่แต่ว่า ลุกบ่ได้ หมาเห่าแรง เป็นตาย้าน มันเย็นเนาะอากาศมันอากาศเย็นแหน่ เจอหมาเห่าเข้าไปอีกโอ้ย แต่ว่าคืนนี้เออคนมานอนนำน่ะหลายอยู่ มีหลายคนเลยคืน มีน้องนัทชะนีน้องมดน้องเยี่ยมน้องมิตร บ่าวลุง แล้วก็ สาวเอื้อยแล้วก็หลักๆเจ๊ดำสาวจอยเนาะ ได้ยินเสียงเมือแล้วคันหนึ่ง พอตื่นมาแล้วไผก็แยกย้ายเมือเรือนไผเรือนมันคือเก่า เห่าคือว่าหมาน่ะคือว่าหลายโต บ่ได้คือว่ามีแต่หมาเห่าเดะ จักหมาไผหมายาเสียงเห่าสนั่นเลย โอ้ยคันแม่นว่ายามแบบยามร้อนน่ะ นอนบ่หลับอันนี้ยามหนาวนอนหลับตื่นมาก็อาจเห่าสนั่น บ่รู้ว่ามันเห่าหยังกันเนาะ บัด เหลียวไปเห็นเลือดออกแต่ปากหลานสาว โอ้ยตาอยากหัวเด้ หนาวหนาวหนาวพี่น้อง นี่พากันเมือนะเสียงรถ ตืดตาดตืดตาดเลย ตะเว็นก็กำลัง สิขึ้น เห่าหยังเผือก บ่เผือก เห่าหยังคืนนี้น่ะ บ่ มึงเห่าหยัง โอ้ยเย็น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  หนาวเย็นหนาว หนาวเย็น ป้าเลาก็คืนนี้ก็ขึ้นมานอนนำบ่มีไผนอนในเถียงก็ได้ ลูกไผ่กับลูกชายก็ เขาเจ้าก็เมือทำธุระอยู่บ้าน บ้านเมียก็นอนอยู่พู้นเลย ป้าเลาก็ขึ้นนอนนำเลาก็ปะเถียงขึ้นไปนอนนำน้อง เพิ่นตื่นแต่ก่อนหมู่ตื่นแต่ดึกดึกตั้งแต่ตีสี่ ตื่นลงมาผู้เดียว เบิ่งฟ้าพี่น้อง คันเว้าเรื่องอากาศเนาะ บ้านเฮาก็อากาศดีอยู่นะช่วงนี้มันหนาวและมันเย็น แต่คันเว้าเรื่องลูกสาวเนาะน้องมินนี่เปิดพัดลมหมดคืน หมู่หนาวก็ร้อนผู้เดียวนะ เก่งกว่าหมู่หมู่หนาวก็ร้อนร้อน ทางใดเด้เนาะหนาวเนาะอากาศเป็นทางใดเด้ทางเมืองนอกเมืองไทย ทางพ่อแม่พี่น้องป้าลุงทาง เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะอากาศเป็นจั่งใดแต่ทางลาวเฮานี่ เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันทั่วประเทศบ่หรือว่า เฉพาะแต่แถวนี้แต่เฮาคิด เขยหล่าคิดว่าน่าสิทั่วประเทศหนาวลมแรง ลมแรงหนาวอากาศหนาวตอนนี้ ลมก็แรงหนาวก็หนาว เย็นโอ้ย ผ้าห่มสามสี่ซ้อน สามสี่ซ้อนจั่งสิเอาอยู่ ยกเว้นน้องมินนี่นะคันน้องมินนี่นะผ้าห่มผืนเดียวผ้าห่มน้อยๆนะเปิดพัดลมเสยอะนะ แต่คนอื่นนะฮะบ่มีไผจักคนมีผู้เดียวนี่แหละ เก่งกว่าหมู่ พาเบิ่งธรรมชาติบ้านเฮา ยามเช้าๆพี่น้อง ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พี่น้องขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งช่อง เขยหล่าแล้วก็ฝากกดติดตามช่องเขยหล่าเนาะช่องน้องโซลาและครอบครัวของเฮา พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี